สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะฮะ ซึ่งวันนี้เป็น Ranger อีกแล้ว Ranger อีกแล้ว ไม่เป็นไร Ranger ก็ Ranger เกาะมันเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค พอ ตังพอ พอแค่นี้ หยิบของมาปึ๊บปั๊บ มีทาน มีถ่าน มีทอสเหรอ เราเล่นทอสได้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมรวมทอสไปก่อนแล้วกัน รวมทอสไปก่อน อันนี้วางไว้นี่ อันนี้วางไว้นี่ โอเค เสียงหลงเห็นไหม บอกแล้วยังไม่หายดีฮะ <laughs> ยังไม่หายดี อืม พอดีว่าก็พยายามรักษานะ อย่าลืมกินยา <chuckles> มียาก่อนนอนกับยาตอนเช้า สอง เม็ดเอง อ่ะ เมื่อ เมื่อช่วงกลางวันนะ ผมอะย้อนกลับไปดูอีเมลผมเนาะ ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีที่ติดต่อมา มีเกมใหม่ให้เล่นอยู่ฮะ มีอยู่ หนึ่ง เกม สอง หนึ่ง หรือ สอง สอง เกม ไอ้เกมหนึ่งอะเปิดขายไปแล้ว <chuckles> ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้เข้าไปในเมล ส่วนอีกเกมหนึ่งอะมันเหมือน Backpack เลยฮะ แต่ค่อนข้างช้านิดนึง ผมก็เลย เอ๊ะ ชั่งใจไปหน่อย ชั่งใจไปหน่อยฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เล่นอะไรดี เล่นอะไรดี เล่นอะไรดี เรามีถุงมือ มีถุงมือ มีปลัดทอน เราเล่นไปแล้ว เออ มีอะไร เมื่อวานเราเล่นธนู ธนูหนาม ธนูพิษ ใช่ไหม ธนูพิษ ธนูหนาม เติร์กพิเซอร์เหรอ เติร์กโป๊กเกอร์ปะล่ะ ผมว่าน่าสนใจนะ เติร์กโป๊กเกอร์เล่นคู่กับไอ้เจ้าบิ๊กโบอะ เล่นคู่กับบิ๊กโบไปเลยฮะ แล้วก็เล่นน้องเม่นกันอะไรเงี้ย ไหวปะ อันนี้ก็ยิ่งมีหนามเราก็จะยิ่งเร็วใช่ไหม อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาก่อน เอาไม้กวาดมาด้วย หนึ่งอัน มีดนี้เดี๋ยวผมขายทิ้งไปฮะ วันนี้ไม่ได้เล่นเนาะ เอาอันนี้ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ไปกันต่อครับ เว็บที่สอง มีทอสแล้วอันนึง เดี๋ยวถ้าสมมุติเป็น Magic Torch หรือสายเวทนี่ เดี๋ยวผมจะได้แบบเปลี่ยนสายได้ทันนะฮะ เปลี่ยนสายได้ทัน ที่ผมรวมไว้เนี่ยเผื่อได้ Magic Torch นะ Magic Torch แล้วมี Mana Thirst สองอันอะไรเงี้ย ผมว่าเออ นานๆทีได้เล่นที <laughs> ไปตรงข้ามมีไม้กวาดแล้วก็ Hero Sword ฮะ Hero Sword แต่ตัวของผมนี่คือแบบว่ามีเพิ่ม damage ไหมยังเนี่ย เขาบอกมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม damage ให้หนึ่งหน่วยนะฮะ ไม่เห็นจะเพิ่ม มิดอีกต่างหาก โอ้โห ไม่เพิ่มไม่พอตีมิดอีกต่างหาก เอาอะไรมาใช้ดี Smithy for Dummy ครับ หยิบนี้มาเลยแล้วก็ขาย เอ้ย เดี๋ยวจะขายเวทโซน <chuckles> ขายเวทโซน ขายไปเลยแล้วกันนะฮะ หยิบอันนี้ออกมาฮะ reload หนึ่งที Mana Orb ออกมาเฉย เลย เดี๋ยวนะ Mana Orb ออกมาเหรอ Mana Orb ออกมา อ่ะ นี้วางไว้ตรงนี้ Mana Orb ออกมา อ่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน reload หนึ่งที บลูเบอรี่ออกมา ล็อกอันนี้ไว้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นไปได้ฮะ น่าจะเป็นไปได้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง อันนี้ สอง สาม สี่ ห้า โอเค ไปกันต่อครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ สายที่ผมจะเล่น หนึ่ง Mana Torch ไม่ใช่ หนึ่ง Mana Torch หนึ่ง Magic Torch แล้วก็สอง Mana Thirst ผมคิดว่าน่าจะเล่นได้สำหรับวันนี้ฮะ แล้วเล่น Yggdrasil Leaf mana orb เยอะๆ โอ้ย โคตรฝัน ฝันไว้ก่อนนะฮะ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย อ้าวเราตีไป ฝ่ายตรงข้ามมีหมูหนึ่งตัว มี มีโมเตน มีดโมเตน ยิ่งตียิ่งแรง ไอเนี่ยมีดแรงแรง แรงมาก แต่ไม่ได้ใช้ เอาอันนี้ออกมาปุ๊บหนึ่งช่อง เออ แล้วก็ reroll หนึ่ง นี่ไง <laughs> ของดี อันนี้ขายทิ้งไป หนึ่ง สอง สาม อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ เปลือกหอยครับ อันที่สอง นี่วางไว้นี้ หนึ่ง สอง ครับ หมดแล้ว ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวหาขวดยาหนึ่งขวด บลูเบอรี่มาแล้วนะฮะ ไปตรงข้ามกำลังรวมฮีโร่ลองซอส มีหอยทากมาแล้ว แล้วมีอินเวสเมนต์รอ เขาไม่รู้จะเล่นสายอะไรแล้วนะ เหมือนจะรอไว้ก่อนนะฮะ รอไว้ก่อน เอาตีไป ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด หอยทากมันบ้านี่มันฮิวเต็มหลอด ฮิวเต็มหลอดเหลือเก้า โอ้โห เห็นไหม บ้าแล้วเชียว เราตีไป ตีไปก่อนเราไม่มีแล้วนะ ก่อนเราไม่มี สามสิบ ฟาทีขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เหลือ เหลือ สิบสอง สิบสอง ห้า เออ แม่ โอเค แล้วก็หยิบอันนี้มาอีกหนึ่งอัน นี่ แล้วก็ reroll หนึ่งที มี Lucky Clover เหรอ ใช่ไหม เราจะเล่นครีไหม ครีไหม ไม่เอาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะ มัน มันน่าจะต้องใช้ stamina เยอะ อืม เพราะว่าเราจะ จะเล่นอาวุธก็สามชิ้นเข้าไปแล้วนะฮะ นี่เรา อุ้ย มาแล้ว ดู Whetstone เม็ดที่สาม <laughs> Whetstone เม็ดที่สามออกมาแล้วเหมือนกันนะฮะ หยิบอันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้สี่บาท สอง สาม สี่ ครับ ไม่เล่นหอยทาก นี้วางไว้ตรงนี้ ไปกันต่อครับ ไปตรงข้ามมีหอยทาก หอยทากอีกแล้ว <laughs> มีหอยทากทุก wave เลย แต่ตอนนี้เรามี mana ล้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวมี Magic Torch อันนึง โอ้ย สบาย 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 เออ เอาตีไป ตีไป damage เราเท่าไหร่เนี่ย แปดหน่วย แปดหน่วย สิบ <laughs> damage คือแบบเบาเบา เอาไปตรงข้ามมาตีมา แล้วตอนนี้เราติดน้ำแข็งติดปิดตาติดพิษฮะ ติดด้วย ยี่สิบ สิบ สิบ เจ็ด เจ็ด สิบเอ็ด น่าแพ้เฉย ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หยิบนี้มาครับ หนึ่ง สอง reload หนึ่งที มีธนูออกมา ขออีกทีนึง เอาอันนี้ออกมา แล้วกูเบิร์ดหนึ่งตัวไม่เอาฮะ ขออีกทีนึง อ่ะ เอานี้ออกมาครับ เดี๋ยวผมตัดเลือดเขาแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ แค่นี้เล่นได้ยัง ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเล่นได้แล้วมั้ง <laughs> ใช้ stamina เท่าไหร่เนี่ย สาม ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสาม น้อยมากนะฮะ น้อยมากๆเลย อ่ะ เราตีไปเห็นไหม หลอด stamina มันไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่ฮะ ไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่ ตี mana มี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ฝ่ายตรงข้าม สี่สิบเก้า สามสิบเก้า สิบเก้า สิบสาม สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบ สิบสาม หก หก โอ้โห ดีนะ มันไม่มีแบบ แบบปาฏิหาริย์ออกมา ไม่งั้นโอ้โฮผมร้อง หยิบนี้มาครับ เหลือ หก บาท หก บาท ขอบาทหนึ่ง บาทหนึ่ง อะ บาทหนึ่ง เอาไป ซื้อนี้มาครับ หนึ่ง แล้ว สอง โอเค ไปกันต่อครับ ตัดเลือดร้อยไปเลย ฝ่ายตรงข้ามครับ มี Magic โอ้โฮ เขาเล่นสายเวทมาครับ มี Magic Staff มา มีกบ มีกบด้วย อ๋อ เขาเป็น เป็นไอ้นี่อยู่แล้ว ปัดโธ่ อา เราตีไปตอนนี้ Magic Torch เราถามว่าเร็วไหม ศูนย์จุดสี่เก้า ถือว่าเร็วนะ เร็วมากในการเพิ่ม damage แล้วก็เอา Light เอานี่มาเลย Yggdrasil Leaf ครับ Light อะไรล่ะ Leaf เอา Yggdrasil Light มา <chuckles> ไม่ได้เล่นนานนะครับ ประเด็นคือเราไม่ได้เล่นนาน เอากระต่ายออกมาครับ แล้วก็ เอามา วางไว้ตรงนี้ อันนี้ล่ะ วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ได้แค่นี้ ใช่ แค่นี้ อันนี้วางไว้นี่ นี่วางไว้นี่ โอเค ไปกันต่อครับ มีกระต่ายมาแล้ว มีกระต่ายมาก็ คืออย่างน้อยผมก็จะได้แบบว่าปลดเกษียณกล้วยออกไปได้นะครับ ปลดเกษียณกล้วยออกไปได้ แต่ตอนนี้เราหา Mana Orb แล้วก็มิ เอ่อ เจ้า ไม่ ไม่ใช่มัน ชื่ออะไรนะ เอ่อ Hungry Blade เออ ซื้อมาครับ เดี๋ยวซื้อมา อืม และอีกอย่างหนึ่งเราจะได้แบบหาชุดกรงชุดเกราะอะไรมาใช้บ้างนะครับ Reload หนึ่งที นี่ไง โอ้โฮ ปาก สุดยอดมาก เอ่อ ลัค Lucky Clover ไม่เอา หยิบอันนี้ออกมา Reload หนึ่งที มีขวดยาอีกหนึ่งขวด เราไม่ ไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้วครับ ไม่ใช้แล้ว หยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ เออ พอแล้ว พอแล้ว ๆ อันนี้ออกมาปุ๊บ วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง แล้ว สาม โอ้โฮ นี่มันแน่นไปไหนเนี่ย พี่แกจะแน่นไปไหน เฮ้ย โอ้โฮ ของดีนะเนี่ย ดี ดีมาก ๆ เลยครับ ดีมาก ๆ เลย อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เขยิบถอยหลังมาอีก หนึ่ง ช่อง อา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ แล้วก็ ห้า โอ้โฮ พอดีเลยครับ กระต่ายผมมี Magic Torch มี Hungry Blade สบายแล้วผมว่าครับ ไปกันต่อครับ แต่ผมต้อง craft นะครับ craft Hungry Blade ก่อน ไม่งั้นน่ะ Stamina มันจะไม่ได้ถูกลดนะครับ Smithing เนี่ยจะไม่ ไม่แสดงผลนะครับ ไม่แสดงผล อา เราตีไปตอนนี้ Stamina เฮ้ย พออยู่ ยี่สิบสอง สี่สิบศูนย์ อุ๊ย สบายแล้วครับ สบายแล้ว แล้วก็มี Enchant Weapon นี่ไงของดี นี่วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็มี อ่า Blood Hallucination Blood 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 แล้วเรามีอะไรใช้ดูดเลือดไหม มีไหม? เอาอันนี้ออกมาแล้วกันนะ เรามีอะไรใช้ดูดเลือดหรือเปล่า Blood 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 ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะให้ มันจะเปลี่ยนเลือด สิบ หน่วย เป็นเกราะ ยี่สิบ แล้วก็มีแวมไพร์ให้ สอง หน่วยนะครับ แวมไพร์ให้ สอง หน่วย แต่ถ้าสมมุติผมเอาไปใส่ถุงมือเนี่ย ผมจะได้แวมไพร์ หก หน่วยนะ <chuckles> ได้แวมไพร์ หก หน่วย นั่นหมายความว่าผมสามารถซื้อใส่ถุงมือได้นะ เออ มีงี้ด้วย ใช่ครับ ใส่ถุงมือดีกว่า ขยับนี้ลงมาฮะ ส่วนอันนี้ขยับลงมาวางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้วางไว้นี่ แล้วถามว่าผมจะเร่งอะไร เร่งทอสนะ <chuckles> เร่งทอส โอเค ไปกันต่อฮะ ถ้าทอสเราตีไว นั่นหมายความว่าอาวุธสองชิ้นเราจะตีแรงขึ้นนะ ก็เลยอ่ามาใส่ทอส ถ้าสมมติผมรวมกับชุดเกราะเนี่ย ชุดเกราะตอนนี้เราไม่พร้อมนะฮะ ไม่พร้อมเพราะว่าไอ้แวมไพร์เนี่ย คือตอนนี้แวมไพร์เราใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า Hungry Blade ตัวเนี้ยมันมันจำเป็นจะต้องรวมเป็น Magic Torch อีก ฝ่ายตรงข้ามเป็นขวาน เฮ้ย ได้ สบายฮะ สบายสบาย อืม หยิบอันนี้ออกมา reload หนึ่งที มี mana orb อีกสักเม็ดไหม เม็ด เอาอันนี้ออกมา ขออีกทีหนึ่ง นี่ไง โอ้โห เรียกได้ บ้าไปแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น ฮะ เกิด เกิดอะไรขึ้น หยิบอันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ ประเด็นคือ Magic Torch เนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองได้นะฮะ มันไม่จำเป็นจะต้องเพิ่ม damage ทั้งสองฝั่งนะ ดูดิ ดู ดูความที่แบบว่าเพิ่ม damage เนี่ยมันบวกทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นี่ สิบหก แล้ว สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ตีไป ตีไป เอ้ย สบาย วันนี้ฮะ หยิบอันนี้วางไว้ตรงนี้ เอาช่องมาเพิ่มอีกหน่อยนึง แล้วก็หยิบอันนี้ออกมา โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ ยังเหลือช่องข้างล่างใช่ไหม ใช่ นี่วางไว้ตรงนี้ นี่หนึ่ง นี่สอง นี่สาม ก็ยังเหลืออีกสองช่องอยู่ดี reload หนึ่งที มีกระต่ายอีกหนึ่งตัวอยากได้อยู่นะ อยากได้ถุงมือไม่เอาแล้วฮะ ส่วนตัวนี้ ไอเนี่ยน่าสนใจ น่าสนใจ น่าสนใจ อืม แต่มันก็แพงอ่ะ เดี๋ยวผมล็อกกระต่ายไว้หน่อยแล้วกันฮะ ไปกันต่อครับ ล็อก ล็อก ล็อกไว้ทำไม <chuckles> ล็อกไว้ทำไม กระต่ายอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ฝ่ายตรงข้ามฮะ มี Frostbite มี Burning Sword ฮะ แล้วก็มีไอตัวนี้เห็นไหม ไอตัวเนี้ยผมอยากได้นะ อยากได้ อยากได้นี่ ฝ่ายตรงข้าม มีเกราะ มีเกราะอยู่ เกราะยังไม่แตก แต่เราติดน้ำแข็งฮะ ติดน้ำแข็ง แล้วตอนนี้ stamina ของเรา ยี่สิบหก ไม่ได้ใช้เลยฮะ ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้เลย อือฮึ หยิบอันนี้ออกมาฮะ แล้วก็ reload หนึ่งที สับปะรดไม่ใช้ ไม่ใช้ reload โอเค นี่ไงหมวกเกราะอีกหนึ่งอันฮะ หมวกเกราะหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้มาอีกหนึ่ง อ่ะ นี่วางนี้ นี่วางไว้นี่ กระต่ายหนึ่งตัว โอเคไหม โอเค ไปกันต่อครับ ไปตรงข้ามเป็นมังกรตุ้งแช่ โอ้โห mage มีมังกร mage มีมังกรนะฮะ เพราะงั้นทุกส่วนของเขาเป็น mage หมดเลย ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบหก mana เราก็ขึ้นเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมหา mana orb เพิ่มฮะ หา mana orb เพิ่ม เพราะว่ามันจะได้ระเบิด mana ได้ไง ใช่ไหม ใช่ฮะ หยิบอันนี้ออกมา เอาอีกอันนึง โอเค reload หนึ่งที เอาวางไว้ที่อาวุธก่อน เผื่อใช้งานสักแป๊บหนึ่งนะครับ ฝ่ายตรงข้ามมี Hungry Blade แล้วก็มีบูมแมลงสองอัน เขาจะขโมย buff เราใช่ไหม ใช่ แต่เรามี มี มี mana ไง แต่เราก็มี buff อย่างอื่นด้วยนะครับ มี buff อย่างอื่นด้วย เอาเราตีไป ตอนข้ามเหลือ ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ สูสี สูสี Empower ขึ้นมา สามสิบ อืม ดีนะ damage มันยังขึ้นมากระต่ายตัวหนึ่งผมพอพอแล้วพอแล้ว <chuckles> กระต่ายตัวหนึ่งก็พอแล้วพอแล้วฮะหยิบอันนี้วางไว้ตรงนี้กระต่าย reload หนึ่งที ขออีกทีหนึ่งโอ้แซ่มาไอ้นี่อีกอันหนึ่งเหรอ อ่ะเต็มที่ไปเลย reload หยิบนี้มาอีกอันหนึ่งตอนนี้คือถ้าได้ mana orb อีกสักเม็ดหนึ่งนี่ผมจะดีใจมากเลยนะฮะไปกันต่อครับเพราะว่าเราจะทำการระเบิด mana กันนะฝ่ายตรงข้าม กูเบิร์ตชีตกูเบิร์ตชีตที่มีแส้มีแส้โอ้แล้วเขาจะใช้ gem เด้งหมดเลยฮะ มีแส้แต่เรามี mana ขึ้นมาสามสี่ สามสิบห้าเสียดาย mana มากอะตอนเนี้ย mana มันเยอะเกิน <chuckles> เยอะเกิน mana orb มันก็ไม่มีไงอ่าเราตีไปฮะตีไปตีไปขึ้นสี่สิบสี่ไปข้ามเลือดสองร้อยเหลือร้อยหกสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าสิบ หกสิบไม่ทันนะฝ่ายตรงข้ามเพิ่ม max เลือดไปเรื่อยๆเลย เพิ่ม max เลือดไปเรื่อยๆอ่า โอเคหยิบอันนี้มาหนึ่ง reload หนึ่งทีสองนี่ไง mana orb อันนี้ไปซื้อ mana orb มาครับ mana orb มาวางไว้เฉยๆตรงนี้อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้ใส่ ใส่ชุดเกราะ อ่ะอันนี้ใส่ชุดเกราะไปใส่ชุดเกราะไปอือฮึ แล้วเนี่ย พอละอันเดียวพอฮะไปกันต่อครับ ชุดเกราะเดียวก็พอไปตรงข้ามมีเดโรตัสหนึ่งอันนะแล้วก็เป็นฮังกี้เบดแล้วก็มีฟอสไบต์อ๋อแล้วก็มี Water Elemental ด้วยฮะ Water Elemental ด้วยเขาก็ทำ damage ได้เรื่อยๆนะ mana ขึ้นสามสิบสี่ สามสิบสามโอเคระเบิดมาเราฮิวขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่เราก็จะติด ติด debuff ติด debuff อยู่ติด debuff ติด debuff เพราะว่า เราเราใช้แค่ Magic Torch ในการแบบว่าใช้ดัม ใช้ mana ใช้แค่นั้นเลยนะใช้แค่นั้นจริงๆ reload หนึ่งทีมีกระต่ายหนึ่งตัวฮะขออีกทีหนึ่ง อ่ามีอันนี้เอาไหมหยิบมา กระต่าย <chuckles> กระต่ายมันจะเยอะไปไหนกระต่ายพี่จะเยอะไปไหนครับอันหยิบนี้มาครับหนึ่งสอง ไม่ได้สิ อันนี้วางไว้ข้างล่างอันนี้วางไว้เนี่ยหนึ่งแล้วสอง ตัวนี้ตาเลือดตาเลือดโอเคหมดแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วฮะเอ้ยเมื่อกี้หัวใจมาผมก็ว่าเอ๊ะผมลืมอะไรหัวใจหนึ่งดวงฮะมันจะทำให้ตัดเลือดร้อยได้ เออแล้วตอนนี้ผมก็ตัดเลือดไปแล้วเท่าไหร่เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามเขามี มีเพิ่มเลือดด้วยนี่ไง Purify ฮะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเหลือสี่สิบนะฮะตีตีโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันแรงจังวะ แรงเกิน แรงเกินไปหรือเปล่าฮะ reload หนึ่งทีขอนี่ไงหัวใจมาแล้วฮะเรียกได้อยู่เรียกได้หา mana orb อีกเม็ด <laughs> ก็เรียกได้นะเรียกได้เรื่อยๆเลยฮะเดี๋ยวผมจัดขยับของนิดนึง โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ wave ที่เอ้ยเดี๋ยวนะ wave ที่สิบแปด ผมรวมใจดำไม่ทันผมก็เพิ่งเพิ่งมาเห็นนี่แหละผมเล่น ไปตรงข้ามมาเล่นสายดูดเลือดออกแนวเดียวกันกับเราเลยเหมือนแต่หา mana orb ไม่เจอแต่ฝ่ายตรงข้ามมีเกราะเยอะกว่ามีแวมไพร์เยอะกว่า damage เขาแรงกว่าฮะ damage แรงกว่าเรา heal ไปร้อยยี่สิบอ่ะตอนนี้เพิ่มไปสามร้อยฝ่ายตรงข้ามเลือดไม่ลงเลยเลือดไม่ลงเราตัดเลือดจริงไหมเนี่ยตัดเลือดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราสู้ไม่ได้ โอ้โห สู้ไม่ได้ฮะ ไปตรงข้ามมี Humify ใช่ไหม ใช่แน่เลย Humify ตัวนี้ไม่มี หนึ่ง เออ เดี๋ยวนะ ทำไมเขามีตัดเลือดแค่ สามสิบ ตามจริงต้องตัดเลือดที่ หกสิบ แล้วนะฮะ หกสิบ แล้ว หายไป สามสิบ หน่วย เอ๊ะ สามสิบ หรือหักล้างกันจากตรงนี้ หักล้างได้ด้วยเหรอ หักล้างได้ไหม หักล้างได้ไหม อันนี้ได้ Healify ไหม Max Heal อันนี้ล่ะ Your Healing สิบสอง ไอ้นี่นี่ โหย Paradise Bird ฮะ Paradise Bird บอกว่ามันเด้งทีนึงมันจะเหมือนจะ อืม Change Double Buff Gain สิบเจ็ด โหมด อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่ Change Double Buff Gain สิบเจ็ด Gain เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว trigger Heal เจ็ด มอ อ๋อ Heal แรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มั้งตัวเนี้ย ใช่ปะ ใช่ไหม ใครรู้ใครแจ้งแถลงไขผมทีฮะ หรือว่ามันหักลบกบหนี้กันกับตัวนี้ มันก็ไม่น่าเกี่ยวใช่ไหม หักลบกบหนี้กันปะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นนะฮะ ไม่เคยเห็น โอเค ไป แถมกันดีกว่า ยังเหลือหัวใจดวงสุดท้ายนะฮะ ไปได้ไม่ ไม่ไกล เพราะ mana orb เราได้น้อยไปหน่อย สามเม็ดเอง <laughs> สามเม็ดเอง ฮิโตรี่ครับ ไป ไปตรง โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามเล่นคิวเบิร์ดฮะ คิวเบิร์ดเป็นอะไรที่เล่นสนุกมากนะ คิวเบิร์ดอะ เพราะว่ามันได้ Empower ด้วยไง ดูได้ regen ด้วยอะ มันได้ regen แล้วตอนนี้เราก็ฮิวโคตรไวเลย ฮิวไปแล้วฮะ ฮิวไปแล้ว เอาก็ตีไป ตีไป damage ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ค่อยๆขึ้นมา ขึ้นมา ร้อยแปดสิบ ร้อยสามสิบ เก้าสิบ ร้อยสามสิบ เก้าสิบเจ็ด เอ้า มันน่าจะชนะนะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ไปตรงข้ามเล่นโมเตนเกสซอส โมเตนเกสซอส ต้องดูก่อนว่า Empower เขามีไหม มีมะ มีมาแล้วหนึ่งเนี่ย มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง เอาตีไป ตีไป ดาบเขาไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องใช้ Empower ห้า ใช้ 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 เอาเราตีไป แวมไพร์ขึ้นมา แปดสิบห้า ศูนย์ โอ้โห ชนะกันแบบ งงงงงง Empower เขาไม่ได้นะฮะ Empower เขาไม่ได้ เขาน่าจะพึ่งพาแต่แวมไพร์อย่างเดียว พึ่งพาแต่แวมไพร์อย่างเดียว แล้ว Empower เขาจะไปหาจากไหน จากไอ้นี่เหรอ Snow Master โอ้โห เขาหาจากไอ้เจ้าตัวนี้ฮะ Snow Master มันต้องใช้เวลาประมาณกี่วิอะ เกือบเกือบสิบวินะในการได้ ห้า Empower ฮะ แล้วเราชนะที่วินาทีที่เท่าไหร่เนี่ย สิบสาม แสดงว่าเราก็บล็อก บล็อก Empower เขาได้ด้วย แม่เล่นยากจริงๆฮะ ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้นะ เพราะว่า M เขาว่า damage มันไม่พอเห็นไหมเนี่ย สามสิบ ไม่พอเนี่ย <laughs> ไม่พอได้ยังไง damage สามสิบ กว่า มันไม่ cri เออ ต้องบอกมันไม่ cri ฮะ ผมก็ เออ เสียดายอยู่ ปอกคงปอกคอไม่ได้ซื้อมาเลย โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ